หลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวข้าว เราก็จะได้เอาเมล็ดข้าวนะที่ได้จากการทำนา มาประกอบพิธีเพื่อเป็นการรำลึกนึกถึง เทวดาที่ได้ปกปักรักษาข้าวนะปกสะอาดที่เทวดาที่ได้ดูแลในเรื่องของธัญพืชต่างๆ
นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยใฝ่ฝัน ตอนที่เขาไม่รู้จังหวัดเพชรบูรณ์คืออะไรนะ นักท่องเที่ยวทุกคนใฝ่ฝันที่จะไปนอน เขาค้อ จะไปนอนทับเบิกเพราะที่นั่นเป็นที่สูงอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มีที่พักเย็นสบายตลอดทั้งปี ทุกวันที่เกี่ยวข้าวภาษา ที่ผมเรียนมาเขาเรียกลงแขกเกี่ยวข้าวก็คือเอางานกันน่ะเอามื้อ นะเอามื้อกัน ลักษณะอย่างเงี้ย นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมกับเราได้
ว่าเราจะทำยังไงที่จะบูรณาการกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไปสู่โรงเรียนของเราไปสู่ห้องเรียนของเราไปสู่นักเรียนของเรานะครับ ก็ได้ผลสรุปว่าเราจะจัดกิจกรรมเป็น active learning นะครับ active learning คือเด็กได้ร่วมคิดร่วมทำ ร่วมนำเสนอ แล้วก็ร่วมภาคภูมิใจในกิจกรรมที่ทางวัดโฆษาได้จัดขึ้นนะครับ
ดูแลเพชรบูรณ์อยู่ด้วยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีผอ.ดูแลอยู่อย่างเป็นเป็น
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะคะแล้วพ่อแม่พี่น้องของตำบลห้วยไร่นะคะซึ่งในความคิดของของตัวดิฉันเองนะคะอยากผลักดันให้งานนี้เป็นงานประเพณีนะคะหนึ่งเดียวของจังหวัดด้วยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้คำว่างานบุญเจดีย์ข้าวนะคะแต่ปีนี้นะคะขออนุญาตใช้ชื่อว่าเป็นงานประเพณีเจดีย์ข้าววัดโฆษานะคะนี่ก็คือเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะในเรื่องของการวางแผน
ที่วัดโฆษาบ้านท่าช้าง หมู่ที่สอง ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ นายชัชวาลย์ เบญจศิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานประเพณี เจดีย์ข้าววัดโฆษา สืบสานบุญคูณลาน บูชาพระแม่โพสพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายราเชนทร์ สร้อยอุทา ปลัดอำเภอ รักษาราชการแทนนายอำเภอหล่มสัก นายวัชระธรรมปัญญาสกุล พัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายวีระ ธูปทอง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ และชาวบ้านท่าช้างเข้าร่วมรับฟัง ซึ่งการจัดงานประเพณีเจดีย์ข้าววัดโฆษา สืบสานบุญคูณลานบูชาพระแม่โพสพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ธันวาคม นับเป็นปีที่สี่ หลังจากเสร็จสิ้นการจัดงาน ทางคณะกรรมการยังคงจัดแสดงเจดีย์ข้าวอยู่ ประชาชนนักท่องเที่ยวยังคงสามารถเข้าเที่ยวชมได้ต่อไปอีก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเมื่อเสร็จสิ้นการแสดงแล้วก็จะนำข้าวเปลือกไปจำหน่าย และนำเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ต่อไป สำหรับการจัดงานประเพณีเจดีย์ข้าวในครั้งนี้ เกิดจากพลังความรักความศรัทธา และความสามัคคีของบวร ประกอบด้วยบ้าน วัด ราชการ ชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหล่มสัก จึงร่วมกับวัดโฆษา และคณะกรรมการตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสัก ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีเจดีย์ข้าว สืบสานบุญคูณลานบูชาพระแม่โพสพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น เป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น สืบสานพิธีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าว เป็นประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณ เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ประชาชน และรำลึกถึงบุญคุณพระแม่โพสพ ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในชุมชน สร้างพลังความสามัคคี และสร้างรายได้ในชุมชน ซึ่งภายในงานยังจัดให้มีกิจกรรมการแสดงต่างๆ ทั้งทางด้านวัฒนธรรมประเพณี จากองค์กรหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งนี้การจัดงานประเพณีเจดีย์ข้าว สืบสานบุญคูณลานบูชาพระแม่โพสพ เป็นการนำแนวคิดประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าว ซึ่งเป็นการทำบุญขวัญข้าวเพื่อให้เกิดสิริมงคล และแสดงออกถึงวิถีชีวิตชาวนา ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของประเทศชาติ และสืบเนื่องจากเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายศิวัฒน์ ฟูบิน อดีตนายอำเภอหล่มสักได้เป็นผู้คิดริเริ่มสร้างเจดีย์ข้าวขึ้น โดยได้นำแนวคิดประเพณีบุญคูณลานสู่ขวัญข้าว มาเผยแพร่ความคิดให้กับพระครูถาวรพัชรกิจ เจ้าอาวาสวัดโฆษา กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และประชาชนตำบลห้วยไร่ และได้นำคณะผู้นำชุมชนตำบลห้วยไร่ ไปศึกษาดูงานปราสาทข้าว ที่วัดเสวตวันวนาราม บ้านตอน ตำบลเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ และได้นำแนวคิดวิธีการทำปราสาทข้าวมาประยุกต์เพื่อสร้างเจดีย์ข้าว โดยขอรับบริจาคข้าวเหนียวที่กำลังเก็บเกี่ยวจำนวน แปด ตันมามัดรวมกันเป็นช่อ เพื่อดำเนินการสร้างเจดีย์ข้าวทรงระฆังคว่ำ ฐานแปดเหลี่ยม และกำแพงแก้วล้อมรอบขึ้นเป็นครั้งแรก โดยเริ่มจากการนำเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก ซึ่งนายศิวะฟูบิน อดีตนายอำเภอหล่มสัก ได้บริจาคพันธุ์ข้าวเหนียวสันป่าตองหนึ่ง เป็นพันธุ์ข้าวสำหรับเพาะกล้าในการทำนา โดยกระบวนการทำนาเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมแปลง หว่านข้าว ถอนกล้า ดำนา และเกี่ยวข้าว เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วได้นำรวงข้าวที่ชาวบ้านร่วมกันเอามือเอาแหงกัน ลงเกี่ยวข้าว จากแปลงนาของนายสวัสดิ์คำสุข หมู่ที่สองตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสักจำนวนเจ็ดไร่ และแปลงของนายไพฑูรย์อินหาหมู่ที่หก ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสักอีกจำนวนหนึ่งไร่สองงาน
คูณดวงใจ ผูกสายใยบรรพกาล ค้างปางแต่นานเนิ่น แพรฝ้ายงามเพิ่มเสริมให้งามตื่ม เฮาก็ยังบ่ลืม ปัญญาคงยืนได้ สายใยเกี่ยวเหนี่ยวนำ หรือสินุ่งอาบน้ำ สไบพัดนั่งปูรอง ผูกให้นอนเป็นเป อย่าหันเหเด้อหมู่เขา คุมกันฮ้อนกันหนาว งามสกาวเบี่ยงบ่าย คุณโนทาประมาณบ่ได้ โบราณเฒ่าจั่งพากันเพียกต่ำ ให้เฮาสานสืบไป อย่าไล่ถิ้มต่าวดายเด้อล่ะเด้อ